คุณเข้าใจดีพอแล้วหรือยัง ถ้าไม่สามารถอธิบายสิ่งใดให้ผู้อื่นเข้าใจได้โดยง่าย นั่นหมายความว่าตัวคุณเองยังไม่เข้าใจมันดีพอ การสื่อสารเท่ากับความสำเร็จนะคะ การที่เราจะทำให้คนอีกคนนึงเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสาร ในสิ่งที่เราอธิบาย ตัวเราเองจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนค่ะ ถ้าเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ เราจะอธิบายได้อย่างง่ายดายค่ะ การสื่อสารเท่ากับความสำเร็จ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสื่อสารให้เข้าใจง่าย ภาษาที่เราใช้เข้าใจง่าย เหมือนครูสอนหนังสือ ถ้าเอาจากตำรามาสอนอย่างเดียว นักเรียนก็คงไม่เข้าใจในตำรานั้นค่ะ แต่ครูเอามาย่อยอีกทีหนึ่งแล้วอธิบายให้นักเรียนเข้าใจค่ะ การที่เราจะสื่อสารให้ใครอีกหนึ่งคนฟัง เราจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนค่ะ สมัยก่อนตอนที่เอเรียนหนังสือนะคะ เอก็จะอ่านหนังสือและเป็นติวเตอร์ให้กับเพื่อนๆค่ะ และยิ่งเราเป็นคนติวให้เพื่อน เรายิ่งเข้าใจค่ะ เพราะว่าการที่เราไปอธิบายเพื่อนอีกทีหนึ่ง เรายิ่งเข้าใจ ยิ่งเราอธิบายให้เพื่อนเข้าใจง่าย เรายิ่งเก่งขึ้น เก่งขึ้นค่ะ การสื่อสาร การอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ เราจะต้องอธิบายอย่างถ่องแท้ ให้มันเข้าใจถึงหัวใจสำคัญของการที่เราจะอธิบายค่ะ คนบางคนนะคะ ก็อธิบายเพื่อน อธิบายคนที่เราอยากสื่อสาร คนที่เราอยากที่จะไปของานเขาหรือขอโปรเจกต์หรืออะไรก็ตาม หรือเราเป็นฝ่ายขาย เราไปอธิบายลูกค้า อย่างเช่นเออยู่ฝ่ายขายนะคะ มาตลอด การที่เราจะไปอธิบายให้ลูกค้าฟัง อย่างเช่นปักตัวประกันเองอะ ถ้าเราสื่อสารไปด้วยภาษาประกัน ลูกค้าไม่เข้าใจค่ะ แต่ถ้าเราใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ใช้ภาษาที่เขาเข้าใจและเก็ต เราจะขายได้ค่ะ และเราจะเข้าใจตัวเขาค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจงเข้าใจ หรือเราอยากที่จะอธิบาย หรือบอกใคร ว่าสินค้าเนี้ยดี เราจะต้องรู้ถึงโปรดักต์นั้น ให้ถ่องแท้ก่อน เข้าใจถึงถ่องแท้ ไม่ต้องอธิบายส่วนประกอบค่ะ แต่ให้เราอธิบายว่าใช้แล้วเกิดประโยชน์ได้อย่างไร ถ้าเขาซื้อไปแล้วมันดีต่อตัวเขาอย่างไร ยิ่งเราอธิบายให้เขาเข้าใจง่าย เราจะยิ่งขายง่ายค่ะ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการขาย ในเรื่องของการสื่อสาร หรือเรื่องของการที่ถ้าเราเป็นผู้นำ การที่เราเป็นบอส การที่เราจะบอกลูกน้อง สื่อสารทำยังไงให้เขาทำตามที่เราต้องการ บางคนอาจจะบังคับสั่งลูกน้องทำตาม เพราะเดี๋ยวโดนลดเงินเดือน หรือ กลัวเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราสื่อสารเขาให้เขาเต็มใจทำงานให้เราอย่างเต็มที่ค่ะ ทำงานให้เราให้เขารู้สึกว่าเอองานเนี้ยมันเป็นงานที่สำคัญ งานนี้เป็นงานที่ต้องทำเพื่อบริษัทเพื่อทุ่มเทเพื่อตัวเขาเองด้วย ไม่ใช่เพื่อบริษัทอย่างเดียว และเพื่อตัวเขาเอง และเขาจะเก่งขึ้น ดังนั้นนะคะ การสื่อสาร การอธิบายอะไรก็ตาม ให้คนอีกคนนึงเข้าใจ ตัวเราเองต้องเข้าใจถึงสื่อที่จะสื่อออกไปด้วยค่ะ จงเข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการค่ะ นี่คือเคล็ดลับของคนที่ประสบความสำเร็จ เคล็ดลับเศรษฐีค่ะ ช่องของโค้ชเอนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ มาฝากกันในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mindset คนที่ประสบความสำเร็จ mindset ของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย กฎแรงดึงดูด หรือเรื่องของการเงิน การเงิน เทรนการเงินตอนนี้เป็นอย่างไร ก็จะมาฝากใน Podcast ในทุกๆวันนะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money